สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการจัดซื้อสินค้านะครับ ให้ไปคลิกที่จัดซื้อสินค้าครับ แล้วเลือกเพิ่มรายการซื้อครับ เลือกสาขาได้เลยครับ ในส่วนนี้จะแสดงสินค้าทั้งหมดนะครับ สามารถค้นหาสินค้าได้จากตรงนี้ครับ เมื่อเราต้องการซื้อสินค้านะครับ ให้ทำการคลิกที่รูปสินค้าครับ จะแสดงสินค้าที่เราเลือกตรงนี้นะครับ สามารถค้นหาผู้ขายได้ครับ เมื่อเลือกสินค้าเสร็จแล้วให้กดชำระเงินครับ เมื่อกดแล้วจะแสดงใบสั่งซื้อสินค้าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดชำระเงินครับ ถ้าต้องการดูรายการจัดซื้อสินค้าให้ไปที่จัดซื้อสินค้าครับ ส่วนนี้จะแสดงรายการจัดซื้อสินค้าทั้งหมดนะครับ สามารถดูสถานะการชำระเงินได้นะครับ ในส่วนนี้ เราสามารถดาวน์โหลดใบสั่งซื้อสินค้า แก้ไขหรือดูใบสั่งซื้อสินค้าได้ครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ